สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆท่าน ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะสำหรับกำลังแรงใจที่มีให้กับแม่หมอมาแล้ว และเครือข่ายมาแล้วมาแล้วค่ะ ช่วยกดติดตามเครือข่ายของเราทุกช่องเลยนะคะ บนหน้าจอเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปดีๆต่อไปค่ะ แต่ก่อนที่จะมาฟังบางคำที่นักปั้นเขาด่าแม่หมอนะคะ แต่คัดมาแบบพิเศษเลยนะคะ ช่วยชมคลิปที่ที่น่าสนใจก่อนค่ะ
ก่อนอื่นเมโกะก็ขอแนะนำเซรั่มหน้าใสฉ่ำวาวภายใน เจ็ด วันค่ะ ด้วยสารสกัดจากธรรมชาตินะคะ ช่วงนี้มีโปรโมชั่นค่ะ สี่ร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น แถมสบู่อีก สอง ก้อนนะคะ สนใจติดต่อเบอร์โทรได้เลยค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมคะ นี่ที่คัดมาก็อยากให้ท่านผู้ชมฟังแค่เพียง พอฟังได้ค่ะ เพราะว่าบางคลิปบางคำพูดนะคะ คือฟังไม่ได้จริงๆค่ะ ต้องให้คนประเภทนั้นเขาพูดแล้วเขาฟังเอง แต่ก็ให้นึกสงสารและเห็นใจเจ้าบ้านมากค่ะ ที่ต้องมาฟังคำแบบนั้นคำหยาบคายอย่างนั้น ท่านผู้ชมก็ฟังแม่หมอพูดแล้วลองไปฟังฟังได้ค่ะคลิปที่ตัดมาเนี้ยฟังได้ค่ะ ช่วยชมคลิปให้จบนะคะ แม่หมอจะได้มีกำลังใจ เดี๋ยวคัดมาอีกค่ะ มีอีกเยอะ เขาบอกว่าเขาพูดเนี่ย เขาพูดบางคนบอกว่าจะช่วยดันให้แม่หมอดัง เขาบอกว่าแม่หมอยังไงก็ไม่ดังค่ะ เพราะว่าไม่ได้เป็นดาราค่ะท่านผู้ชม เขายังฝังหัวฝังใจว่าการจะเป็นคนดังได้ ทำช่องให้ดังได้ ต้องเป็นดาราเท่านั้นค่ะ เขาคิดอะไรผิดหรือเปล่าคะ ความดีเท่านั้นค่ะที่จะทำให้คุณดังอย่างยั่งยืนกับท่านผู้ชม ลองมาฟังดีกว่าค่ะ ว่าไอ้คำที่เขาว่าช่วยให้คนดังเนี่ยเขาพูดกันแบบนี้ จริงเหรอ
เดี๋ยวเขาก็ดังนะ
ดังมันไม่ดังหรอกมันก็อยู่เป็นกบในกะลาเขาอย่างนี้ไม่มีทางดังได้ เพราะมันไม่ใช่เป็นดารา มันเป็นอีแม่หมอผี
อ่า
อีหมอดูกะโหลกกะลา อีหมอดูติดแปดมงกุฎอีหมอดูลวงโลก เออ
อืม
ท่านผู้ชม พอจะได้ยินพ่อ เอ้ย ไม่ใช่ เออ นางดาราใหญ่แล้วนะคะว่าเขาทำอย่างนี้เขาถึงดังค่ะ ก็ฝากท่านผู้ชม ชมแล้วก็คิดตามแล้วกันนะคะ ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะคะ งานนี้ไม่เงียบไม่เฉยแน่นอนค่ะ แค่รอเวลาที่เหมาะสมนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอฝากแต่เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ลมหนาวทอดากโบโว บักแต่คนโกนางหาวใส่ไม่ ถ้าแป้งปานคุ้ยเกียกตม ปากหวานคารมเรียกความสนใจ ย่ามเว้าจักเมาอีหยังเสียงคอยเสียงดังปานหมาหยอกไก่ บักต่อสละแอแชไปล้วนแต่ใส่ไฟพี่น้องของตน ลมหนาวทอดากวีวีบักแต่หูขี่นอนลี่อยู่นา นอนบ้านมันบ่มีเรื่องจังลี่อยู่เถียงสาวใส่ให้กา ขุดคุยเรื่องในครอบครัวเที่ยวเว้าปั่นหัว เอฟ ซี เอานา บักต่อปากเที่ยวอมหมาซ้ำซากวาจาทั้งเหม็นทั้งข่าวลมหนาวพัดขึ้นยอดภูแต่ลมบ่าหมูเที่ยวพัดบักแต่ วันวันลุกลี้ลุกรนเที่ยวเพ้อเที่ยวบนถ้อยคำต่อแหล ย้ายฝั่งเต้นอยู่ปานกบย้อนหวังประจบส่งงวดคาแค บัก